สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม เพื่อที่จะดูว่ากราฟหลังจากที่ได้ทำ all time high อีกรอบแล้ว ได้ทำอะไรต่อเนาะ ก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีบุคคลใดมาแอบอ้างว่ามาจากช่องนี้แล้วมาเรียกเก็บเงินจากพวกคุณจงรู้ไว้ว่าเขาเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับช่องนี้เลย แล้วก็อย่าไปหลงกลโอนเงินให้พวกเขา แต่ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนสามารถสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกที่หน้าช่องได้ หรือให้เป็นของขวัญก็ได้นะครับ หรือจะอีกช่องทางหนึ่งก็คือไปอุดหนุนสินค้าในตะกร้าหน้าช่องต่อๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day สิ่งที่เกิดขึ้นใน time frame day เมื่อวานนะครับ time frame day ได้มีการยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap เนาะแต่จริงๆแล้วมันก็เปิดปกติแหละแต่ แต่มันจะมีการวาดกราฟใหม่ ยกตัวขึ้นไปเปิดเป็น gap ถูกไหมครับปิดแท่งเทียนกดตัวลงมาเปิดเป็น gap ถูกไหม time frame day เนี่ย ได้เปิดเป็น gap แล้วจากนั้นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวได้มีการลงมาเปิดเป็น gap ถูกไหมครับกดตัวลงมาทำไส้ จากนั้นดึงไส้กลับยกตัวขึ้นชนต้าน all time high แล้วก็วิ่งไปทำ all time high ที่ประมาณเท่าไหร่ time frame day ตอนนี้ all time high อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ สี่หกสามศูนย์จุดสองหก โอเค ตอนนี้ทำ all time high อยู่ที่ สี่หกสามศูนย์จุดสองหก ถูกไหม สามศูนย์จุดสองหก นี่คือ all time high ใหม่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นเราเห็นแล้วว่าพอมันยกตัวขึ้นไปทำ all time high ใหม่ สิ่งที่กราฟได้มีการทำคือกราฟได้มีการดึงไส้กลับ ดึงไส้กลับมาแล้วประมาณ สี่พัน จุดณณณปัจจุบัน ถูกไหมครับ ดึงไส้กลับแล้วกดตัวลงมาเมื่อ เจ็ดโมงเช้าเราเรา สี่พัน จุดโดยรวม เพราะว่าดึงไส้กลับจากข้างบนมาปิด แล้วก็เปิดแท่งใหม่มากดตัวลงมาแล้วรวมๆ สี่พัน จุด สิ่งนี้ทำให้เห็นแล้วว่าเริ่มมีคน follow buy เยอะขึ้น เริ่มมีคนรอย่อ buy มากขึ้น ทีนี้ สิ่งที่ผมได้พูดกับพวกคุณไว้เสมอ คือเราจะไม่ follow buy หนึ่ง แล้วถ้ากราฟกลับตัวสร้างจุดกลับตัวได้ และสร้างสำเร็จสมบูรณ์ได้เราจะไม่ไปไล่ buy ถูกไหมครับ เราจะรอ buy ที่ก่อนถึงแนวรับสำคัญ หรือไม่ก็ชนแนวรับสำคัญแล้วไปถึงไส้ ก็แปลว่าเรา buy ที่ไส้ก่อนถึงแนวรับสำคัญ หรือไส้หลังแนวรับสำคัญเท่านั้น ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ถ้ากดตัวลงมาแล้ว คุณได้ไม้ buy แล้ว คุณไม่เล่นต่อ จนกว่ากราฟจะทุบลงมาให้คุณได้ไม้ buy ที่ดีขึ้น ถูกไหมครับ เพราะว่าเราจะไม่โดนล่อ buy เราพูดไว้เสมอ ถูกไหม เพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ต้องไปไล่ buy เพราะอะไรครับ ถ้ากราฟมันจะไม่ลงมาสร้างจุดกลับตัว เดี๋ยวยังไงมันก็ต้องขึ้นไปให้ไม้ buy คุณกำไรหรือไม่ก็เสมอตัวอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ต้องมาห่วง มันไม่มีอะไรที่ต้องมาระแวง ถูกไหมครับ แค่รอจังหวะที่ใช่ในการออกออเดอร์ แค่รอจังหวะที่ดีในการออกออเดอร์เพียงเท่านั้นพอ เนาะ สำหรับ time frame day มองว่าถ้ามันจะลงมันก็มีสิทธิ์ที่ลงมาถึงไส้นี้ในการเคลียร์ หรือหนักกว่านั้นคือ day มีสิทธิ์ที่จะลงมาเลยรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับ แปลว่าถ้าเราจะตั้งรับของ time frame day เราตั้งรับที่ไส้นี้ของ time frame day หรือไม่แล้วก็ตั้งรับที่ไส้นี้ เพราะว่าถ้ามันกดตัวลงมาไม่ชนรับไส้นี้มีโอกาสที่จะได้ไม้ถูกไหมครับ แล้วเสร็จปุ๊บถ้ามันมาโดนไส้นี้ แล้วมันดึงไส้กลับยกตัวขึ้นก็ดีไป คุณได้ไม้ buy ที่ดี แต่ถ้าหากว่ามันเลือกที่จะกดตัวมาเลยรับอีก ผ่านไส้เราก็จะมารอ buy ที่ไส้นี้อีกไส้หนึ่งเพราะว่ามันจะไม่ถึงแนวรับ สี่พันห้าร้อย เพราะตราบใดที่มันจะไม่สร้างจุดกลับตัว มันจะไม่กดตัวลงมาชน สี่พันห้าร้อย หรืออย่างน้อยสุด ถ้ามันต้องการที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง buy แบบเอาหนัก มันก็จะกดตัวลงมาชนรับล่อ buy แล้วก็ล่อ buy ที่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็กดตัวลงมาทำ low ซึ่งจังหวะที่มันชน สี่พันห้าร้อย แล้วมันทุบลงมาเนี่ย เราจะหาไม้ buy เพื่อที่จะเราจะคาดหวังให้ไม้ buy เราเนี่ย มาอยู่ตรงไหนครับ มาอยู่ตรงกรอบล่างของสามเหลี่ยม ซึ่งตอนนี้จุดจุดที่มันเป็นสามเหลี่ยมเปลี่ยนแล้วนะ เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเพราะตอนนี้กราฟได้ทำ all time high แต่สามเหลี่ยมที่ผมวาดไว้ใช้ไม่ได้แล้วถูกไหมครับ มันเบรกออกไป เพราะฉะนั้นเราต้องตีสามเหลี่ยมใหม่ สามเหลี่ยมใหม่จะอยู่ไหน สามเหลี่ยมใหม่จะต้องขึ้นไปอยู่ที่ไส้ all time high เลย ตรงนี้ ถูกไหมครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วสามเหลี่ยมนี้ใช้ได้ไหม ยังไม่ได้ เพราะอะไรครับ เราต้องตีหาแกน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ให้มันเห็นว่าสามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนได้บ้าง อ่า แล้วก็ตรงนี้ อืม นี่เราเห็นแล้วสามเหลี่ยมใหม่ ก็แปลว่าถ้ากราฟจะทุบถูกไหมครับ มันเลือกที่จะกดตัวลงมาแล้วมาชน สี่พันห้าร้อย แปลว่าท้ายที่สุดแล้วถ้ามันจะชน สี่พันห้าร้อย แปลว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปหากรอบสามเหลี่ยมข้างล่าง ถูกไหม แปลว่าถ้าในกรณีแบบนี้ ถ้ากราฟกดตัวลงมาชนรับ ผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึง สี่พันห้าร้อย มันก็วิ่งมาหาตรงกลางแล้วใช่ไหม วิ่งมาหากลางสามเหลี่ยม แปลว่าการที่วิ่งมาหากลางสามเหลี่ยม แล้วถ้ามันสร้างจุดกลับตัวจากตรงนี้ หรือมันเริ่มดึงไส้กลับแล้วมาสร้างจุดกลับตัวแถวๆนี้แล้วยกตัวขึ้นชนต้านก็ดีไป แต่ถ้าหากว่ามันชนรับแล้วชน สี่พันห้าร้อย เท่ากับมันล่อ buy ที่สองแนวรับแล้ว พอมันล่อ buy ที่สองแนวรับ เราเราเข้าใจแล้วว่ามันเริ่มที่จะเป็นการล่อ buy แปลว่าถ้ามันล่อ buy อย่างนี้ มันก็ต้องเคลียร์ถูกไหมสุดท้ายพอมันล่อ buy มากพอมันก็จะทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ซึ่งจังหวะที่มันทุบลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy เราจะหาไม้ buy จากที่มันกดตัวลงมา แต่ไม่ถึงรับนี้ก็ได้ หรือเราคาดว่ามันน่าจะกดตัวลงมาถึงกรอบสามเหลี่ยมแถวๆนี้ แล้วเรารอที่จะ buy ที่สามเหลี่ยมตรงนี้ เห็นหรือยัง นี่คือนี่คือสิ่งที่เรารอ เรารอในการเล่นแบบนี้ ถูกไหม เราไม่ได้เล่นแบบไหนก็ได้ แล้วสามเหลี่ยมที่เคยถูกทำลายอ่ะที่มันเป็น high ตัวเนี้ย สามเหลี่ยมตรงเนี้ยคือถูกทำลายแล้วใช่ไหม เราก็แค่เอาสามเหลี่ยมออก ถูกไหม แล้วตรงเนี้ยมันก็คือมันก็คืออะไรครับ ตรงเนี้ยมันก็คือจุดที่มันเป็น เป็นขาล่างของ time frame day ถูกไหม ตรงนี้ก็เป็นขาของสามเหลี่ยมได้ แต่จริงๆแล้วขามันอยู่ตรงนี้แล้วไง เห็นไหมครับ ที่มันกดตัวลงมามามาสร้างขาไว้แล้วถูกไหมเราก็ไม่ต้องมาวาดจากตรงนี้ แต่เราวาดจาก low ตรงนี้ เราเห็นแล้วว่ามันมีขาของ time frame day อยู่ ก็คือตรงนี้ปึ๊บยกตัวขึ้นปึ๊บจากนั้นเราวาด เราวาดให้เห็น trend line เลยปึ๊บลากลงมา เห็นไหมแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็วาด เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ แล้วก็ว่าจากตรงนี้ขึ้นมาถึงจุดนี้ เราก็เห็นแล้วว่านี่คือกรอบสามเหลี่ยมอีกกรอบหนึ่งถูกไหมนี่คือกรอบใหญ่ ที่ถ้ามันหลุดจากกรอบเล็ก มันก็ต้องวิ่งมาหากรอบใหญ่ถูกไหมครับเพราะกราฟเวลา sideway มัน sideway ในพื้นในในพื้นกรอบ แต่บางครั้งมันก็ไม่ sideway ไงมันก็แค่สร้างขาแล้วมันยกตัวขึ้นแล้วก็เบรกเลย แต่ขาสามเหลี่ยมนั้นสร้างเผื่อเอาไว้ เพื่อที่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันจะเบรกแต่มีคน follow buy มันจะทุบแต่มีคน follow sell มันก็จะวิ่งในกรอบสามเหลี่ยมนานขึ้นนานขึ้น จนกว่าคนจะไม่กล้าเข้าออเดอร์ แปลว่าสามเหลี่ยมมันไม่จำเป็นต้องเกิดตลอดถูกไหมครับสามเหลี่ยมไม่เคยจำเป็นที่จะต้องเกิดตลอด แต่สามเหลี่ยมเราแค่ต้องรู้ว่าถ้ามันจะเกิดมันเกิดในไหน ก็มันอย่างเช่นกราฟชุดเนี้ยมันไม่เกิดตลอดเพราะอะไรครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะจังหวะที่มันขึ้นคนเชื่อว่ามันยังต้องลงมาใช่ไหม จังหวะที่มันขึ้นแล้วมันเชื่อคนเชื่อว่ามันต้องยังต้องลงมาแปลว่าคนส่วนใหญ่นั้นเล่น sell ก็เลยสวน sell ขึ้นมา พอกราฟสวน sell มีคนสวน sell ขึ้นมาเยอะกราฟขึ้นมาได้ทำท่าจะสร้างสามเหลี่ยมอ้าวก็ยังมีคนสวน sell อยู่ ย่อตัวลงมา อาจจะมีคน buy บ้างแล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง buy แต่ยกตัวขึ้นมีคนไล่ sell ชัดเจน พอมีคนไล่ sell กราฟก็เลยยกไงเห็นไหมครับ sideway ขึ้น sideway ขึ้น sideway ขึ้นสุดท้าย พอ sideway ขึ้นล่อ sell มาหนักมากพอกราฟก็เลยเบรกไปทำ all time high ใหม่ถูกไหมครับเบรกทำ all time high จาก สี่พันห้าร้อย ไปจนถึง สี่พันหกร้อยสามสิบ เท่ากับว่าเบรกมาขึ้นมาแล้วหมื่นกว่าจุด หมื่นสามพัน จุดจาก สี่พันห้าร้อย เท่ากับว่ากราฟก็ได้มีการเคลียร์ volume ฝั่ง sell ไม่มากก็น้อยไปแล้วในระดับหนึ่งถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่มันมันไม่ใช่พอร์ตทุกคนที่ทนได้หมื่นจุด อย่าไปพูดถึงการ เอ็ม เอ็ม สองหมื่น สามหมื่นจุดเลยนะ มันไม่ใช่พอร์ตทุกคนที่จะทนโดนลากได้หมื่นจุดถูกไหมครับ แล้วทีนี้คนที่โดนลากมันจะมีอยู่สองอย่าง ลากจนพอร์ตแตกหนึ่งลากจนยอม cut loss สองก็คือเปอร์เซ็นต์สูงเปอร์เซ็นต์สูงของพอร์ตหายไปแล้วถูกไหมครับส่วนส่วนใหญ่ของพอร์ตหายไปแล้ว หรือไม่ก็ลากจนไป hedge ฝั่ง buy สามแล้วสุดท้ายพอมัน hedge ฝั่ง buy กราฟก็เลยกดตัวลงมา แล้วถ้าเราอยากจะรู้ว่าคน hedge ฝั่ง buy เยอะแค่ไหนเราดูพฤติกรรมกราฟนะตอนนี้ ถ้ากราฟกดตัวลงมาเรื่อยๆแล้ววิ่งมาหาหาตรงกลางจนได้นะ แปลว่าคน hedge ฝั่ง buy เยอะมากๆถูกไหมแปลว่าคน hedge ฝั่ง buy เยอะ แปลว่าคนย่อ buy เยอะ แปลว่าคน follow buy เยอะ ก็แปลว่าถ้าคน follow buy เยอะ คนติด buy ข้างบนเยอะ คนติด sell ข้างล่างเยอะ กราฟก็จะวิ่งมาหาตรงกลางสามเหลี่ยม เห็นเห็นพฤติกรรมโดยรวมไหมว่ากราฟมันกำลังทำอะไร เห็นหรือยัง แล้วทีนี้พอกราฟลงมาหาสามเหลี่ยม คนที่ยังมีมีไม้ sell ที่ติดอยู่เสร็จแล้วไม่ได้ปิดใช่ไหมก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยวมันจะลง หรือมันลงมาเดี๋ยวมันจะขึ้นไปต่อแน่เลย เขาก็ปิดไม้ sell พอเขาปิดไม้ sell ปุ๊บแปลว่าไม้ buy ข้างบนเยอะกว่าไม้ sell แล้วใช่ไหมความเป็นสมดุลอ่ะ เราต้องจำไว้เสมอว่า ความเป็นสมดุลของออเดอร์ ถ้าไม้ buy ข้างบนเยอะกว่ากราฟจะทุบถูกไหม ถ้าไม้ sell เยอะกว่ากราฟก็จะบิน แล้วทีนี้สมมุติว่าคนติด buy โดย hedge full hedging เท่ากัน พอกราฟกดตัวลงมา คนก็คิดว่าแค่ย่อลงมาเดี๋ยวจะขึ้นใช่ไหม คนก็เลยปิดไม้ sell แต่อย่าลืมว่าไม้ buy เขายัง hedge ไว้อยู่ คนก็เลยรีบปิดไม้ sell พอปิดไม้ sell ปุ๊บ คนเหล่านั้นมีไม้ sell น้อยลง ก็แปลว่าไม้ buy มีมากขึ้น เพราะว่าเขา full hedging hedge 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 เต็มหลอดเลยเท่ากับไม้ sell ถูกไหมแปลว่าถ้าเขาติดไม้ buy สิบไม้ แล้วเขามีไม้ sell สิบไม้ถูกไหมครับเขาไม่เขาเขาก็ไป hedge ไม้ buy สิบไม้สมมตินะ พอกราฟกดตัวลงมาให้เขาปิดไม้ sell ได้สามไม้แปลว่าเขามีตอนนี้เขามีไม้ sell เจ็ด มีไม้ buy สิบ แล้วแปลว่าการที่เขามีไม้ buy สิบ นั่นบ่งบอกให้ชัดให้รู้ชัดเจนเลยว่าไม้ buy สิบไม้นี้กำลังถ่วงดุลอยู่ แปลว่าคนถือ buy มากกว่าถือ sell กราฟก็จะลงเรื่อยๆ เข้าใจหรือยังเพราะกราฟจะต้องลากฝั่ง buy มาถูกหรือไม่คนส่วนใหญ่เล่นฝั่งไหนกราฟลากฝั่งนั้นแปลว่ากราฟตอนนี้ชุดนี้ถ้ามันไหลลงเรื่อยๆแปลว่าเราชัดเจนมากคนติด buy เยอะมาก แล้วคนติด sell ออกจากตลาดไปในระดับหนึ่งแล้ว ออกออกจากตลาดในระดับที่ว่าคนติด buy มีเยอะกว่าคนติด sell ถูกไหมเพราะว่าเขาออกจากออกจากตลาดไปตรงที่ว่าตอนยกตัวขึ้นเขาล้างพอร์ตบ้างเขา hedge ฝั่ง buy เยอะบ้างเขา follow buy บ้าง สุดท้ายพอกราฟกดตัวลงมาแล้วยิ่งถ้ากดตัวลงมาได้ต่อเนื่องเรารู้เลยว่าคนติด buy เพียบเลย ถ้าคนติด buy เพียบเพียบแปลว่าอะไร ยิ่งถ้าคนติด buy เพียบแปลว่าอะไรเราไปรอ sell ข้างล่างไปเลยเอ้ยเราไปรอ buy ข้างล่างเลยทีเดียวหรืออย่างน้อยสุดรอให้มันย่อลงมาใกล้ๆตรงกลางก่อนแล้วค่อย buy ถูกไหม เราจะมารอเราจะมารอ buy เป็นคนแรกทำไมอ่ะแล้วเราจะมารอโดนล่อ buy ทำไมอ่ะ เราไปรอ buy ในจังหวะที่เรารู้ว่าคนส่วนใหญ่โดนล่อ buy แล้วไม่ดีกว่าเหรอ ถูกไหมครับ มีอะไรที่ผมพูดผิดไหมถ้าผมพูดผิดพูดมาได้เลยบอกมาได้เลยนะครับถ้าใครฟังแล้วฟังรู้เรื่องนะครับ พิมพ์คำว่ารู้เรื่อง ผมจะได้รู้สิ่งที่ผมให้ไปพวกคุณเข้าใจแค่ไหนพวกคุณสามารถที่เอาไปปรับใช้ได้แค่ไหน เพราะว่าผมให้ความรู้ความตั้งใจของผมคือแค่ให้ความรู้ แล้วก็เป็นการฝึกฝนตัวเองด้วยผมก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กราฟทุกวันเช่นเดียวกัน ถูกไหมแล้วผมมานั่งให้ความรู้พวกคุณให้คุณเอาไปปรับใช้เองให้ได้ แล้วในที่สุดพวกคุณก็จะพึ่งพาตัวเองได้ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้เทรดโดยที่ไม่มีผมได้อาจจะเข้ามาดูเป็นบางครั้งบางคราวที่เริ่มเริ่มแพ้เริ่มพลาด ก็ไม่เป็นไรถูกไหมแต่สิ่งที่ผมให้คือผมให้ความรู้พวกคุณเพื่อไปตั้งต้นตัวเองใหม่ เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ เพื่อไปปักฐานให้แข็งแรงขึ้นเพราะว่าจำไว้เสมอถ้ารากฐานคุณยังไม่แข็งแรงคุณไม่มีวันที่จะเทรดได้อย่างมืออาชีพ อย่าไปคิดว่าเรียนรู้ประเดี๋ยวประดาวแล้วมันจะชนะไม่ครับ ไม่มีอะไรบนโลกที่เรียนรู้ประเดี๋ยวประดาวแล้วเก่ง นะครับรากฐานคุณต้องแข็งแรง ปูพื้นฐานมาให้แน่น แล้วไปเรียนรู้แล้วเรียนรู้ก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบเนาะ ฝึกฝนหมื่นท่าหนึ่งครั้ง ไม่เท่ากับฝึกฝนหนึ่งท่าพันครั้งหมื่นครั้ง ถูกไหมครับ ท่าเดียวฝึกฝนเป็นหมื่นครั้งก็จะทำให้คุณ เป็นสุดเป็นที่สุดและที่สุดของสิ่งนั้นๆถ้าคุณเทรดท่านี้เป็นหมื่นหมื่นครั้งมันจะเป็นไปได้เหรอครับว่าคุณจะแพ้ตลอดหมื่นครั้ง มันจะเป็นไปได้เหรอครับหลังจากที่คุณเทรดมาแล้วหมื่นครั้งด้วยท่าเดียวอ่ะคุณจะยังแพ้อยู่ไม่มีทางครับเพราะว่าอะไร คุณแพ้ชนะกับอีกหมื่นครั้งอ่ะ คุณอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างจนคุณเริ่มรู้แล้วว่า วิธีของวิธีของชุดชุดเนี้ยวิธีของทฤษฎีเนี้ยใช้ยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดถูกไหมครับ ถ้าคุณเทรดท่าเดียวเป็นหมื่นครั้งอ่ะท้ายที่สุดแล้วคุณจะรู้จุดอ่อนของท่านั้น คุณจะไม่มีทางแพ้กับท่านั้นๆไปแล้ว ถูกไหมหรือโอกาสที่จะแพ้ก็มีน้อยมากเพราะคุณเข้าใจท่าที่คุณเล่นคุณเข้าใจทฤษฎีที่คุณเล่นแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้ ถึงพูดไว้เสมอว่ารากฐานต้องแข็งแรง หลังจากรากฐานแข็งแรงแล้วไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ปูรากฐานให้แข็งแรงเหมือนคุณสร้างพีระมิดอ่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันขึ้นไปถึงยอด แต่พีระมิดการที่จะสูงได้ คุณคุณคุณดูทฤษฎีพีระมิดนะ การที่พีระมิดจะสูงได้พีระมิดต้องมีรากฐานที่กว้างและแข็งแรง ถูกไหมครับ ถ้าพีระมิด สมมุติว่าพีระมิด ฐานของพีระมิดกว้างแค่สิบคูณสิบ พอคุณขึ้นไปถึงยอดคุณก็ได้แค่ยอดในระดับหนึ่งถูกไหมครับ เพราะมันขึ้นไปสูงกว่านั้นไม่ได้เพราะฐานมันฐานมันไม่แข็งแรงพอ แล้วฐานไม่กว้างพอ ฐานไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักที่สูงขึ้นได้ ไม่สามารถที่จะรับความสูงที่สูงขึ้นได้เพราะพีระมิด มันขึ้นเป็น slope ถูกไหม เพราะว่าอะไร อย่างพีระมิดมันขึ้นเป็น slope แบบเนี้ย เปรียบเทียบนะ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ พีระมิดมันขึ้นเป็น slope แบบนี้ ถูกไหม อ่ามันขึ้นเป็น slope แบบนี้ ถามว่า ถ้ารากฐานข้างล่างคุณยังไม่แข็งแรงอ่ะ ข้างบนจะไปคุณจะไปถึงข้างบนยอดได้ได้ไหม แล้วถ้าคุณจะไปถึงยอดที่มันสูงขึ้น แปลว่ารากฐานคุณยิ่งต้องแข็งแรงยิ่งต้องใหญ่ขึ้น แปลว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ปูรากฐานมาดีตั้งแต่แรก คุณก็จะขึ้นไปแค่ได้แค่ระดับหนึ่ง สุดท้ายคุณก็ต้องปีนลงมาใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างรากฐานให้แข็งแรงแล้วใหญ่แล้วกว้าง พีระมิดคุณก็จะสูงขึ้น เพราะว่ายอดมันสูงขึ้น ถูกไหมคุณก็จะไปได้สูงขึ้น ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณสร้างรากฐานที่ไม่แน่นพอไม่แข็งแรงพอ สุดท้ายคุณต้องปีนลงมาใหม่ แล้วมาสร้างรากฐานใหม่ แล้วคุณก็ต้องปีนขึ้นไปใหม่ ท้ายที่สุดแล้ว คุณเรียนรากฐานมาไม่ดีพอ คุณมีรากฐานที่ไม่แข็งแรงพอ คุณปีนขึ้นไป คุณก็ตกลงมา คุณไม่ลงมา คุณไม่ยอมแพ้แล้วลงมาด้วยตัวเอง คุณก็ตกลงมาตายแล้วมาเริ่มใหม่ ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณสร้างให้มันแข็งแรงตั้งแต่แรก ถูกไหม แล้วเสร็จปุ๊บแข็งแรงแล้ว แล้วคุณขึ้นไปสูง ขึ้นไปสูงเสร็จปุ๊บ คุณก็คิดว่าอยากจะไปต่อ คุณก็แค่ยอมยอมยอมใจตัวเองว่า เอ้ย แปลว่ารากฐานตั้งแต่แรกเราอาจจะยังไม่แข็งแรงพอถึง ถึงแม้มันจะแข็งแรงมากแล้วก็เถอะ แปลว่าเราต้องไปอีก ลงมาใหม่ ปูฐานมาปูฐานรากใหม่ แข็งแรงขึ้น basic แน่นขึ้น พอ basic แน่นขึ้น คุณก็จะมีพีระมิดที่ใหญ่ขึ้นได้เพราะอะไรครับ รากฐานคุณก็ใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น คุณก็ไปได้สูงขึ้นอีก ถูกไหมครับ แปลว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ทฤษฎีของพีระมิดเนี่ย มันบ่งบอกได้อย่างหนึ่ง ถ้ารากฐานพื้นฐานของคุณยังไม่แน่นพอ คุณไม่มีวันที่จะไปได้สูง ถูกไหมครับ การเรียนรู้อะไรประเดี๋ยวประดาวไม่มีทางที่จะทำให้คุณไปได้จุดสูงสุด แปลว่าพื้นฐานของคุณต้องดีที่สุดก่อน แล้วคุณก็ต้องไปไล่ไปเป็น ผู้สมัครเล่น ไล่ไปเป็นมืออาชีพ เป็นผู้ชำนาญการ จนคุณไปเป็น top player ถูกไหมมืออาชีพยังไม่ถือว่าเป็น top player นะ top player คือที่สุดของวงการนั้นๆ ถูกไหมครับ นั่นแหละครับ เราถึงจะไปได้สูง แปลว่ารากฐานเราต้องแข็งแรงก่อน ทฤษฎีพีระมิดนี่ใช้ได้ตลอด ใช้ได้กับทุกๆเรื่อง เมื่อรากฐานไม่แข็งแรงคุณไม่มีวันที่จะไปได้ถึงจุดสูงสุด นะครับ แล้วจำไว้เสมอว่ามันไม่มีคำว่าจุดสูงสุด เพราะอะไรครับ จุดสูงสุดของคุณถูกกำหนดด้วยตัวคุณเอง ไว้ตั้งแต่วันที่คุณสร้างรากฐาน มันไม่มีคำว่าจุดสูงสุด ถูกไหมครับ จุดสูงสุดถูกกำหนดด้วยตัวของคุณเอง ถ้ารากฐานคุณเรียนมาแค่นี้แล้วคุณคิดว่าคุณพอใจ คุณก็ไปได้จุดสูงสุดของคุณแค่นี้ ถ้ารากฐานคุณใหญ่ขึ้น คุณก็ไปได้จุดสูงสุดของคุณเท่านี้ แปลว่าถ้าคนเราเก่งในเรื่องเรื่องนั้นแบบสุดๆ รากฐานแน่นสุดๆ เขาก็จะไปได้สูงขึ้นและสูงขึ้นและสูงขึ้นเรื่อยๆ เขาจะไม่มีวันอยู่กับท่าเดิม ถูกไหม เขาจะไม่มีวันที่จะอยู่ในจุดเท่าเดิม เพราะว่าอะไรครับ เขาไม่เลิกที่จะพัฒนา ต่อให้เขาจะไปได้สูงแค่ไหน เขายังรู้เลยว่าพื้นฐานเขาต้องแข็งแรง แปลว่าเขาจะไม่พยายามที่จะผลักดันให้ให้มันไปถึงจุดจุดสูง แล้วเขามานั่งล้มลงมาตายเอง เขาจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ต่อให้เขาจะขึ้นไปสูงแค่ไหน เขาจะกลับลงมาปูพื้นฐานเขาใหม่ เขาขึ้นไปสูงแค่ไหน เขาจะกลับลงมาปูพื้นฐานเขาใหม่ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไปสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นแหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าไม่มีวันที่จะหยุดพัฒนา แปลว่าคนแบบนี้จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วจะไม่มีวันที่จะหยุดเก่งขึ้น ถูกไหม เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกพวกคุณ เรียนรู้ให้ได้สุด ให้ได้ที่สุดของทางใดทางหนึ่ง แล้วพวกคุณจะไปได้ไกล แต่การที่จะไปได้ไกลได้ไม่ใช่ว่าคุณไปเห็น skill อะไรเท่ๆแล้วคุณไปเรียน คุณไปเห็นทฤษฎีอะไรเท่ๆแล้วคุณไปเรียน หรือท่าเทรดอะไรเท่ๆแล้วคุณไปเรียน all in อ่ะ กว่าที่คนเราคนคนหนึ่งจะไป all in ตรงปลายไส้เนี่ยเนี่ยบนยอดพีระมิดนี้ได้ คุณคิดว่าเขาสร้างรากฐานมาไกลแค่ไหน ถูกไหม คนที่เขาเล่น all in ได้ก็ไม่ได้อยู่ดีๆเขามาเล่นได้ แต่เขาสร้างพื้นฐานเขามาแข็งแรงมากๆ จนไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วเขาทำได้ แต่พวกคุณเห็นอะไรครับ พวกคุณเห็นในวันที่เขาอยู่บนยอดพีระมิด พวกคุณไม่ได้เห็นในวันที่เขามานั่งก่ออิฐทีละก้อนอยู่ข้างล่าง ถูกไหม พวกคุณไม่ได้เห็นในวันที่คนเขาลำบาก ไม่ได้เห็นในวันที่คนเขาตรากตรำ หมั่นเพียร อดทน แล้วก็ปรับตัวกับกับสภาพสภาพตลาดสภาพแวดล้อมแค่ไหน คุณไม่เห็นในวันที่เหงื่อเขาออก ถูกไหมครับ คุณไม่เห็นในวันที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย ในวันที่เขาทุรนทุรายที่จะดิ้นที่จะ วิ่งขึ้นมาให้สูงให้ได้ แต่คุณมาเห็นวันที่เขาขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดแล้ว แล้วคุณก็คิดว่าคุณจะทำตามเขาได้ แล้วคุณก็ลองไปทำ แต่สุดท้ายแล้วคุณไม่มีทางที่จะทำตามเขาได้เพราะอะไรครับ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราต้องรู้ว่า เขาหล่อหลอมมาด้วยอะไร เขาถูกหล่อหลอมมาด้วยอะไร เขาถึงทนกับสภาพตลาดแบบนี้ได้ เขาถึงทนกับสถานการณ์วิกฤตของเขาได้ แต่เราอาจจะทำได้เหมือนเขาดูเขาสักยี่สิบคลิปสามสิบคลิปแล้วเราก็ทำได้เหมือนเขาประเดี๋ยวประดาวแต่สุดท้ายเวลาเราแพ้ สิ่งที่ทำให้รู้เลยว่าคุณคุณ เป็นที่สุดของวงการนั้นได้แค่ไหนคือ ในวันที่คุณชนะมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่ในวันที่คุณแพ้คุณสามารถที่จะทน หายนะทนวิกฤตได้เท่ากับคนที่เขาเป็นอยู่จุดสูงสุดนี้ไหม คุณสามารถที่จะทนวิกฤตได้เท่ากับไอดอลของคุณไหม คุณเป็นแฟนคลับเขาแล้วคุณไปทำตามเขาแต่ คุณคิดว่าคุณเก่งแล้วเมื่อทำได้ไม่กี่ท่า แต่ในวันที่มันมีวิกฤต ในวันที่มันลำบาก ในวันที่มันโดนลาก คุณสามารถที่จะทนวิกฤตได้เหมือนเขาไหม คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาได้เหมือนคนคนนี้ไหม ถูกไหม นั่นคือเป็นสิ่งที่พิสูจน์ ผมถึงพูดไว้เสมอ คุณมีใครเป็นไอดอล คุณอย่ามองแต่ว่าเขาสำเร็จแค่ไหน คุณมองด้วยว่าเขาลำบากแค่ไหนกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ แล้วในวันที่เขามาถึงจุดนี้ เขามาถึงอ่ะเขาแลกกับอะไรบ้าง มันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีครับ อย่างการที่คุณจะมาฟังผมวิเคราะห์แบบเนี้ย คุณแลกมาด้วยอะไร คุณแลกมาด้วยเวลาอันมีค่าของพวกคุณ ผมถึงพูดไว้เสมอว่า ถ้าฟังรู้เรื่องผมถึงให้บอกพิมพ์คำว่ารู้เรื่องเพราะอะไรครับ ผมก็อยากรู้ว่ามันมีประโยชน์ไหม เพราะว่าผมรู้ว่าพวกคุณกำลังแลกเวลาของคุณมานั่งฟังคลิปผม แปลว่ามันต้องได้อะไรกลับไป ถูกไหม คุณต้องได้ความรู้กลับไป และเป็นความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ความรู้อะไรก็ใช้ได้ ผมถึงดิ้นรนที่จะทำให้มันดี ผมถึงพยายามที่จะพัฒนาความรู้ของผมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าผมมาวิเคราะห์ให้คุณฟังให้คุณนั่งเสียเวลาแล้วสุดท้ายคุณไม่ได้อะไร ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าเหมือนคุณไปนั่งนั่งจ่ายตังค์เรียนคอร์สอ่ะ สุดท้ายไม่ได้อะไรได้แค่ได้แค่อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือผมให้เพราะผมรู้ว่า พวกคุณก็เอาเวลาของพวกคุณมาแลกวันละยี่สิบนาทีสามสิบนาทีบ้าง วันละสิบนาทีบ้าง แปลว่าผมก็ต้องให้สิ่งที่มันคุ้มค่ากับที่คุณเสียเวลาไป เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่เราซื้อกลับไม่ได้ เสียแล้วเสียเลย ถ้าเราใช้เวลาอย่างไม่มีประโยชน์ตั้งแต่แรก เราก็เท่ากับเอาเวลาไปทิ้ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะบอก เก่งละเก่งให้ได้ที่สุด แต่ก่อนที่จะเก่งที่สุด คุณต้องเข้าใจว่ารากฐานคุณต้องแข็งแรง แล้วแน่นก่อน ไม่ใช่เรียนรู้อะไรแล้วก็มาเล่นได้นะครับ เนาะ วันนี้อาจจะบ่นเยอะไปหน่อย ก็ทนทนไว้นิดนึงนะครับ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นในกราฟ อย่างที่ผมได้อธิบาย ถ้ากราฟมันลงเรื่อยๆ แปลว่าเราชัดเจนนะครับ ว่ามีคนโดนล่อ buy อยู่ข้างบน แล้วถ้าคนมีมีคนโดนล่อ buy อยู่ข้างบน เราก็ต้องรู้แล้วว่าเราจะไม่ไล่ buy จนกว่ากราฟจะกดตัวลงมาสุดทาง แล้วเรามารอ buy อยู่ข้างล่างทีเดียว ถูกไหม หรือไม่เราก็รอให้จุดกลับตัวใน time frame ที่เล็กสร้างขึ้นก่อนแล้วเราค่อยรอ buy แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตอนนี้เราดูใน time frame day เราไม่รู้หรอก แต่เราไปดูใน เอช โฟร์ ก็ได้อะ สิ่งที่ เอช โฟร์ ได้สร้างแล้วคือ price action การกลับตัวฝั่ง sell ที่สร้างสำเร็จแล้ว เห็นไหม เห็นไหมครับ สุดท้ายลองดูความสอดคล้องของกราฟ price action การกลับตัวฝั่ง sell ใน time frame เอช โฟร์ สร้างสำเร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ สมบูรณ์เมื่อ เมื่อแท่งนี้แท่งปัจจุบันนี้ในอีกสองชั่วโมงห้าสิบสี่นาที สามารถที่จะปิดแท่งเทียนลงต่ำกว่าแนวรับนี้ได้ ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเพราะเป็นแนวรับจุดกลับตัว แต่ถามว่าสำคัญไหมสำคัญครับ แต่ไม่แข็งแรงเพราะว่าอะไรครับ แท่งเทียนมีน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นแนวรับจุดบิน ถูกไหมแต่ก็เป็นแนวรับเป็นทั้งแนวรับจุดกลับตัวและจุดบิน เพราะว่ากลับตัวแล้วก็บินเลย แปลว่าถ้า เอช โฟร์ สามารถที่จะปิดแท่งเทียนอยู่ต่ำกว่าแนวรับนี้ได้ เปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นไปถึงต้านเราก็สามารถที่จะ sell ได้ เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เรารอ เห็นไหม เราไม่ follow buy เราไม่ follow sell เรารอจุดกลับตัวสร้างยกตัวขึ้นไปถึงต้านเรา sell ถูกต้อง ซึ่งใน time frame เอช โฟร์ ตอนนี้ sell ได้ไหมไม่ได้ time frame เอช โฟร์ ตอนนี้ไม่ได้เลย buy ก็ buy ได้แต่ถามว่ามันชนรับแล้วคุณจะ buy ไหมล่ะ มันชนรับแล้วถ้ามันย่ำราคามันล่อ buy ที่แนวรับเนี่ยมันก็ทุบลงมาแล้วคุณมารอ buy ข้างล่างไม่ดีกว่าเหรอ ถูกไหม อย่างน้อยรอ buy ที่ไส้นี้อย่างน้อยรอ buy ที่ไส้นี้ หรือไม่ก็รอ buy ระหว่างโซนเนี้ยเนี่ยเนี่ยโซนไส้เนี้ยทั้งหมด เพราะว่าถ้าคุณจะ buy คุณก็ buy เนี่ยเลยไส้นี้มาเลยอยู่ประมาณนี้ก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะลงมาไม่ถึงไส้ล่าง เพราะฉะนั้นก็ buy อยู่กลางๆโซนนี้ก็ได้ถูกไหมถ้ามันทุบลงมาเลยแล้วผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงรับแล้วมันดึงไส้กลับก็ปิดเก็บกำไรไป หรือถ้าจะรอดูว่ามันจะสร้างจุดกลับตัวก็รอดูไป แต่ถามว่าถ้าขาสามเหลี่ยมนี้สร้างสมบูรณ์อ่ะแปลว่ามันก็มีสิทธิ์ที่ลงมาหาข้างล่างถูกไหมมันก็อย่างน้อยสุดมันก็มีสิทธิ์ที่จะวิ่งลงมาหาใกล้ๆ สี่พันห้าร้อย เรารอมารอมารอ buy ใกล้ๆข้างล่างไม่ดีกว่าเหรอ หรือไม่เราก็รอให้ดูว่าจุดกลับตัวใน time frame เอช โฟร์ จะสร้างณตรงนี้ไหม หรือ เอช โฟร์ จะลงมาทำลายแนวรับ ถ้าทำลายแนวรับได้ยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านก็ sell เพื่อคาดหวังให้สามเหลี่ยมนี้เอาอยู่แล้วสุดท้ายกราฟจะวิ่งมาหาตรงกลาง หรือไม่ก็วิ่งมาหาข้างล่าง แล้วเราก็ค่อยปิดไม้ sell นี่คือสิ่งที่เรารอ เห็นไหมครับ เราเล่นอย่างมีหลักเหตุและผลเราไม่ได้เล่นอะไรก็ได้ กว่าที่ผมจะมานั่งให้ความรู้พวกคุณแบบนี้ผมก็ปูพื้นฐานมา ผมพูดตรงๆนะ เหมือนที่ผมบอก คุณไม่เห็นเหงื่อ คุณไม่เห็นความเสียสละของคนที่เขาทำคุณก็ไม่มีทางที่จะเห็นความเสียสละของสิ่งที่ผมทำก่อนที่ผมจะมาให้ความรู้พวกคุณ ผมสละอะไรไปบ้าง ผมสละเวลาไปเท่าไหร่ ผมต้องเอาเวลาอันมีค่าหลังจากการทำงานของผม มานั่งเรียนรู้มานั่งเก็บความรู้มานั่งเก็บสถิติ กว่าผมจะมาถึงจุดนี้ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่น กว่าผมจะมานั่งให้ความให้ความรู้พวกคุณได้ ผมก็ไม่ได้อยู่ดีๆก็มาให้ความรู้ได้ ผมก็ต้องมาอยู่กับกราฟ อยู่กับกราฟนานพอที่จะมาให้ความรู้พวกคุณได้ แปลว่าอย่างน้อยสุด ถ้าจะทำอะไร จงคิดไว้เสมอว่าอย่าไปมองแต่แง่ดีของการทำสิ่งนั้นๆ มองแง่ร้ายด้วย มองแง่ร้ายเพราะอะไรครับ ไม่ได้มองในแง่ร้ายเพื่อที่ให้คุณไปคิดลบ เพื่อที่ให้คุณไปคิดลบ มองแง่ร้ายเพื่อที่ให้คุณไปรู้ว่า คุณควรที่จะมีอะไรที่จะต้องปรับตัวเมื่อสถานการณ์มันแย่ลง ถูกไหม ผมไม่ได้ให้คุณมามองแง่ร้ายเพื่อให้คิดลบ ผมให้คุณมองแง่ร้ายเพื่อให้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่มัน perfect ไม่ใช่ทุกอย่างที่มันดูดีแล้วมันดูดีแล้วมันดีจริง ทุกอย่างมันมีข้อเสียของมัน หามันให้เจอแล้วแก้ข้อเสียนั้นๆ หามันให้เจอ แล้วทำให้ข้อเสียนั้นกลายเป็นข้อดี พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่มันได้มาฟรี มันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายๆ ยิ่งถ้ามันเป็นของดี มันไม่มีทางที่จะได้มาง่ายๆ ถูกไหม ต่อให้มันเป็นความรู้เนี่ยที่ผมให้ฟรี พวกคุณคิดว่าความรู้นี้ได้ง่ายเหรอ ถ้าผมไม่มานั่งวิเคราะห์ให้คุณอ่ะเป็นกี่ร้อยคลิปแล้ว พวกคุณจะสามารถเอาความรู้นี้ไปใช้ได้ไหม ไม่มีทางถูกไหม ถ้าผมมานั่งบอกแค่คลิปเดียว บอกความรู้แบบนี้ผิวเผินแค่คลิปเดียว คุณสามารถที่เอาความรู้นี้ไปใช้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ผมต้องมานั่งวิเคราะห์ซ้ำๆซ้ำๆเพื่ออะไรครับ เพื่อย้ำเพื่อย้ำเพื่อย้ำ เพื่อย้ำตอกย้ำแล้วเพิ่ม เพิ่มพื้นฐานความรู้เพิ่มขั้นบันไดไปเรื่อยๆสอนพวกคุณทีละนิดทีละหน่อย พวกคุณถึงจะเอาความนี้ความรู้นี้ไปใช้ได้ถูกไหมครับ แปลว่าคนที่จะเอาความรู้นี้ไปใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพพูดตรงๆก็ต้องเป็นคนที่ดูคลิปผมมาแล้วเป็นร้อยคลิปไม่ต่ำถูกไหม เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ได้มาฟรี แม้กระทั่งคุณมาเอาความรู้ความรู้จากผมอ่ะคุณไม่ได้เสียตังค์ก็จริงแต่คุณต้องเสียเวลาถูกไหม แล้วคุณเสียเวลาอันมีค่าของคุณวันละสิบยี่สิบสามสิบนาทีแล้วคุณเรียนรู้ทุกวันสุดท้ายรวมกันแล้วมันกลายเป็นเป็นร้อยร้อยชั่วโมง แปลว่าถ้าคุณได้ไปคุณเสียเวลาเป็นร้อยชั่วโมงแล้วแล้วคุณไม่ได้อะไรกลับไปมันคุ้มไหมมันไม่คุ้ม ถ้าคุณคิดจะเสียเวลากับเรื่องเรื่องเหล่านี้คุณต้องได้อะไรกลับไป แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาเอาความรู้ฟรีโดยที่แบบดูแค่สามคลิปแล้วคุณได้ความรู้ก็เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยโดยง่ายไม่มีอะไรที่ไม่สละอะไรบางอย่างแล้วมาได้มาโดยง่ายๆ ถูกไหมครับ ความรู้ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้แปลว่าคุณต้องสละเวลา แต่ถ้าหนักกว่านั้นถ้าเกิดคุณต้องไปเสียเสียตังค่าคอร์สคุณก็ต้องสละทั้งเวลาทั้งคอร์สเผลอๆทั้งต้องลางานเพื่อไปเรียนรู้ก็หนักกว่าอีก ถูกไหมครับแต่จำไว้เสมอ ทุกอย่างต้องมีทุกทุกทุกอย่างบนโลกใบนี้มีราคาของมัน มีมูลค่าของมัน ถ้าเราไม่แลกด้วยสิ่งใดเราก็ไม่มีทางที่จะได้มันมาได้ บางอย่างแลกด้วยเงินบางอย่างแลกด้วยเวลาบางอย่างแลกด้วย ความเหนื่อยยาก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอไม่มีอะไรได้มาฟรี เพราะฉะนั้นผมมาให้ความรู้แบบนี้ผมก็แลกมาด้วยเวลาของผม ถูกไหมผมแต่ผมให้ความรู้พวกคุณ สิ่งที่ผมได้ก็คือผมได้ฝึกฝนตัวเอง เห็นไหม ผมไม่ได้ให้เวลาไปฟรีผมก็ฝึกฝนตัวเองไปในตัว ผมก็ได้แฟนคลับอย่างพวกคุณมาช่วยดูผมนี่ไง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอว่าทุกอย่างมีการแลกเปลี่ยน สิ่งที่ผมทำผมทำให้ฟรีจริงแต่สิ่งที่ผมได้กลับมาคือผมได้ฝึกฝนตัวเองผมได้แฟนคลับ ผมได้คนมาดูผม ผมได้คนมาชื่นชมผม ผมก็ดีใจ ถูกไหมครับไม่ใช่ว่าผมมานั่งแบบ ให้ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยผมให้ผมให้แต่ผมก็รู้ว่าผมได้อะไรกลับมา ผมได้แฟนคลับที่น่ารักทุกคนที่คอยมาดูผมคอยมาให้กำลังใจผมคอยมาสนับสนุนผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ถูกไหมแล้วสิ่งที่ผมเป็นผลพลอยได้ก็คือผมได้ฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ให้ทนต่อสภาวะตลาดได้มากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าผมพูดทุกวันผมก็ฝึกตัวเองไปในตัวทุกวันผมก็ย้ำเตือนตัวเองว่าผมเองก็ต้องมีวินัย ผมเองก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกคุณ ถูกไหมครับผมมานั่งให้ความรู้พวกคุณถ้าผมถ้าผมเองเทรดอย่างไม่มีวินัยอ่ะคุณคิดว่าผมสมควรที่มานั่งให้ความรู้พวกคุณไหม ไม่สมควร เพราะฉะนั้นการที่ผมมาให้ความรู้พวกคุณแล้วผมมาพูดย้ำๆอย่างเงี้ยผมก็ต้อง บังคับให้ตัวเองมีวินัยเช่นเดียวกันเนาะ ประมาณนี้ใน time frame เอช โฟร์ สิ่งที่เรารอตอนนี้คือจุดกลับตัวเดี๋ยวผมย่อแถมให้ time frame เอช วัน ด้วย time frame เอช วัน สร้างจุดกลับตัวที่สำเร็จสมบูรณ์ไว้แล้วถูกไหมแต่ time frame เอช วัน ตอนนี้กำลังไหลลงเรื่อยๆแปลว่า time frame เอช วัน กำลัง sideway ลงซึ่ง time frame เอช วัน กำลัง sideway ลงตอนนี้ เอช วัน ยกตัวขึ้นเป็นแท่งเขียวแบบนี้เรา sell ได้ไหมเรา sell ได้ครับ เอช โฟร์ sell ไม่ได้ follow sell แต่ตอนนี้ เอช วัน sell ได้เพราะอะไรครับกำลังยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell ถ้าไม่ชนต้านสิ่งที่เราทำได้ใน เอช วัน ตอนนี้ก็คือ sell ก็แค่นั้น ถูกไหมแล้วเราก็รอให้มันทุบลงมาเพื่อมาหาไม้ buy ใหม่แล้ว เอช วัน ก็ปิด หาไม้ sell ที่ได้จาก เอช วัน ก็ปิดไป แค่นั้นเองนี่คือความสอดคล้องระหว่างกราฟแต่เราต้องรู้นะเรากำลัง follow sell ใน เอช โฟร์ แค่เราไม่ได้ follow sell ใน เอช วัน เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรับรู้ ไม่ใช่ว่าเราไป buy ไป sell โดยที่เราไม่รู้เราต้องรู้ บางครั้งเรา follow sell time frame ใหญ่ follow buy time frame ใหญ่ แต่เราต้องรู้ว่าเรากำลัง follow ไม่ใช่ไป follow buy follow sell โดยที่ไม่รู้ตัว รู้ตัวทำแล้วรู้ตัวด้วย ถูกไหมเราไม่ได้ follow sell ใน time frame เล็ก แต่เรา follow sell ใน time frame ใหญ่ เราก็ต้องรู้ตัวให้ได้ว่าเรากำลัง follow sell time frame ใหญ่อยู่ แปลว่าถ้า time frame ใหญ่จะยกตัวขึ้นอีกก็ไม่แปลกอะไร เห็นไหมเราแค่ต้องเล่นโดยที่เราต้องรู้ตัว ไม่ใช่ว่าเล่นอะไรก็ได้นะครับ เนาะสำหรับ เอช วัน สำหรับ เอช โฟร์ บอกให้ชัดเจนสำหรับ Day ก็บอกไว้ชัดเจนหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ อาจจะบ่นเยอะไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดผมได้พูดล่วงเกินใคร ผมก็ขอกราบขออภัยณที่ณวันนี้และณที่แห่งนี้นะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงเจตนาดีที่ผมอยากจะมาให้ความรู้ อยากจะมาแบ่งปันเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ